โอเคครับ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI ครับสำหรับวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมที่เข้ามานะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยนะฮะ เข้ามาตรงนี้ครับ Payday with Deki นะฮะสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับผม ลงเล่นครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีรับไปเลยนะฮะ ตั๋วโก้หนึ่งใบ ตั๋ว diamond หนึ่งใบ ตั๋วสุ่ม skin ปืนหนึ่งใบ และก็ตั๋วสุ่ม อีโว หนึ่งใบนะครับสำหรับเจ้าเดกินี่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มีรูปมาอย่างนี้แล้วน่าจะใช่นะครับผม กิจกรรมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะฮะถึงวันที่ สิบหก นะครับผม รับได้ทุกวันนะฮะ reset ทุกวันนะสำหรับกิจกรรมนี้ ถ้าใคร login ครบนะครับก็รับบัตรฟรีๆไปเลยครับ สี่ ใบเลยนะครับผม แล้วเราไปดูกิจกรรมต่อมากันเลยนะฮะสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับ นี่ก็คือกิจกรรมลดกระหน่ำคืนหรรษากดมาเลยครับผม นี่นะฮะเราได้ส่วนลด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะซื้อให้ครบ ห้าร้อยสิบหก เพชรนะครับผม สิ่งที่เราจะซื้ออย่างแรกๆนะครับ พวกตั๋วสุ่มนะครับผมทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ เราช้อปปิ้งไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เพชรนะครับผม แล้วก็จะเอานี่ครับกล่อง skin ปืนลูกซองนะ กล่อง skin เอ ดับเบิลยู นะครับผม ใช่ไหมเนี่ย หรือกล่อง Barrett ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นเสื้อคอเต่า ถ้าสมมติซื้อกางเกงนี่ก็ได้นะครับผม ราคาถูกกว่านะ จัดมาเลยฮะ ซื้อครับผม โอเค ซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องสุ่ม skin ปืนที่เรามีทั้งหมดนะในวันนี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับผม และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาหน้ากล่อง skin ปืนแล้วนะครับผม มีอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ใบนะ เดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับ กล่องแรกเป็น เอ เค สีแดงนะครับ เปิดมา โอ้โห ได้เป็นสเปซนะครับผม กดตกลงนะ และ สิบ กล่องนี้ครับ เป็นลูกซองนะฮะ ลูกซอง ดีแท็กนะ จัดมาครับผม สิบ เลยทีเดียว เปิดตั้ม อ้าว ได้ถาวรเฉย งงนะเนี่ย อ่า มีคนเชิญมานะครับผม เดี๋ยวไม่รับคำเชิญไปก่อนนะ โอ้โห ของจริงอะถาวรนะครับ ครั้งนี้นะครับผมเป็น skin ปืนทอมสันนะฮะ แล้วก็เป็น skin ปืนบาเลสนะ ไม่รู้ว่าจะได้ถาวรอีกหรือเปล่านะครับ สำหรับ สิบ กล่องนี้ max เลย จัดมาครับผม โอ้โห ไม่ได้ถาวรนะ ตกลงไป อือหือ ได้มาหลายวันอยู่นะครับผม ประมาณ สี่ห้า วันแล้วก็เป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับ สาม วันนะ และนี่ก็คือกล่องทั้งหมดนะครับที่เราได้สะสมมานะ เราก็เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะทำคลิปอะไรนะฮะ บ๊ายบาย